พุฒ-จุ๋ยลุยเก็บมะม่วงทำน้ำปลาหวานในไร่หมาเมิน คนแอบทักแพ้ท้องหรือเปล่า กลับไปใช้ชีวิตติดธรรมชาติแบบบ้านๆที่ไร่หมาเมิน และถือเป็นการชาร์จพลังงานให้กับร่างกายตัวเองอีกแบบสำหรับคู่รักพุฒพุฒิชัยเกษมสินกับนางเอกสาว จุ๋ยวรัทยานินคูหา ล่าสุดพุฒพุฒิชัยได้เผยคลิปผ่านทางอินสตาแกรม @พุฒ_dj ขณะที่พาภรรยาไปเดินเก็บมะม่วงในไร่หมาเมินแบบชิลๆพร้อมเขียนแคปชั่นว่า มีคนอยากโดนม่วงปลาหวาน @วรัทยา #ไร่หมาเมิน งานนี้นอกจากแฟนๆเห็นแล้ว จะน้ำลายสออยากทานมะม่วงน้ำปลาหวานขึ้นมากันเป็นแถวแล้ว ยังมีคนที่อดจะเข้ามาแซวไม่ได้ว่าจุ๋ยวรัทยากำลังมีทายาทตัวน้อยๆและเกิดอาการแพ้ท้องแล้วหรือเปล่า เพราะหากเป็นอย่างนั้นจริงๆ แฟนคลับต่างเตรียมเฮกันยกไอจีแล้วจ้า ขอขอบคุณภาพพุฒ_dj จุ๋ยวรัทยา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ